สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อสุผู้สุคนจ้า มากินยำลูกชิ้นตำบักกอ <laughs> มีแถาดไงๆมาพี่น้อง ผักบ่มีจักสิน
เอานั่งเฮียงเถอะ
มาค่ะมามือบ่มีก็บ่มีผักก็ได้ มาน้ำหมู อืมอืมอืม
สาวพร้อมเนาะ
ตำบักว่า
แล้วก็นั่งจำกินนะแซ่บไหม
โอ้ยหายไปไหนอะ
แบบบ้านๆเฮาเนาะ
หายไปไหนกันอะ
แบบ
วันนี้
หายยัง
เอาคากล้องมาให้แม่นะ ใส่ขากล้องก่อนจ้ะพี่น้อง ขากล้องรุ่นนี้ใส่ง่ายง่าย
พูดผมน้องหาหน้ามากินลูก
ไปบับไปบับ ทั้งใดดีพี่น้องตำมะกอทั้งยำ ตำมะกอเนาะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหน
ผมเอาน้องหาหน้าไม่กินนะ
ฮะ
ไอ้หน้ามานั่งกินน้ำเนี่ยลูก
เอา นี่อยู่ไหน
น้ำหมูแอบแอบปงเลยน้ำหมู
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
เพื่อนนี่
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
คือไม่เห็นกิน
มันแซ่บ
เสียบมองในแง่
นั่งโต๊ะกินบ่แซ่บ แซ่บหมองนั่งพื้น
อืม
ซ่อนกับมึงผู้ใดไปเอา จานนี่เท่าไหร่เนี่ย อันยำลูกชิ้น
เจ็ดสิบบาท
เอาไอ
เจ็ดเจ็ดสิบบาทโอเค
ไม่ละสิบบาท
อืมเขาซื้อเป็นไม้แล้วเขาก็ยำ
อืมอร่อยอ่ะ
กินน้ำลูกสาวจากพี่น้องมาด้วยค่ะแซ่บๆน้ำกัน ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย ปู่สุคนสุหม่องสุบอน สบายดีเด้อจ้า
เสีย ฮะ กูออกมาแล้วอ่ะ ออกมาแล้วอ่ะ เกิดเป็นเอารองเท้าคู่น้อยมาให้นอนพร้อมเนาะ เอาคู่ใหญ่มาให้อ้ายสูรู้อ้ายใส่คู่ใหญ่บ่ได้ น้องใส่คู่นั่น
โอ้ บักบัก เอาไม่ได้บัก
ผู้แดงๆของไอ้ภูมิติ
เอาละเอามาให้อ้ายใส่บ่ได้ เปิดน้อง
แบบนี้มันอะไร
เป็นน้อง
เปลี่ยนด่านบ้างก็ได้นะ เราด้วยเราด้วยเราด้วย
มีแห้งย้อนน้ำ หิวหิวน้ำ สุดแล้วหิวน้ำฝนได้ฉีดไอ้ต้นไม้ให้บ่
อีต่อมฉีด
ฉีด
เอาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฉีดช่วงกำลังแดดร้อนๆ
มันแดดจ้องนะแม่ฉีด
งามเขาเดี๋ยว สิไปให้แม่ส้นเหน็บจากนออยู่ งามเด้ออหย่างก็เฮินกดอิ่มอะ
มันอิ่มดอกบัวติ
แจกโอ้ไม่ถึงงาม ไม่สนปลูกอย่างงาม อิ่มแล้ว หิวไรกินน้ำอิ่มซ้ำ
ไปเอาซ่อนมา
เฮ้ย
ซุย
มึงเบิ่งดูล่ะน็อต น็อตเบิ่งดูล่ะพุง พุงเบิ่งน้องดูน่ะน้องแหนหยัง
น้องสาว อุ้ย อุ้ย
หยังลูก ไปสั่งไก่ย่างห้าดาว
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย โดนผีหลอก
เครื่องตัวอยู่นี่ร้อยสองบาท
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนผีหลอก
ซื้อตัวหนึ่งแค่ร้อยสี่สามสิบสี่สิบบาทนี่
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
สั่งอยู่สิ
เนี่ย
สั่งอยู่ติ
บอกว่าได้สั่ง ซื้อตัวหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ครึ่งนึงเท่าไหร่ก็
ตัวหนึ่งร้อยสองบาทอยู่ใน
เมื่อกี้โดนผีหลอกอ่ะ
ว่า
แพงกระดอกกระเดียก็เลยบ่ซื้อ
เขา อยากให้เขาซื้อเป็นตัวเลยเนาะ
เอ้า
บ่
กูหลง เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
บ่เขาไปซื้อเอง
โอ้
นี่มันบ่แพง ซื้อเอง
จานก็มันคือจะไปมันอย่างขีดอยู่แก้ม
กูหลงอ่ะกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เลขสองติ
อยู่ไหนอ่ะกูหาใครไม่เจอเลย
เลขออกแก้ม ร้านข้าวผัดเด็กน้อย
ไม่ให้กูหาใครไม่เจอเลย
ข้าวผัดกะเพรา
แล้วอยู่ดีเนี่ย
สามคนมิตรถาดยังไงพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อมากินแรงๆน้ำกันสุ่ม
อยู่ไหน
ตำเผ็ดเผ็ดแล้วก็ยำ ลูกชิ้น
กูออกมาแล้วเพื่อน
วันนี้ก็
มาเกิดไหม
มาเกือบ
จะอ่อนคือไม่ นั่นนิ่งเตี่ย ข้าวเหนียวก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
กูออกมันมาแล้วเพื่อนกูออกมาจากเขาวงกตอ่ะ
หนึ่งมาใหม่ๆมาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บๆน้ำยายต่อมจุ่มแพ้
ตายตาย รอดกูรอด
ยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชม
กูรอดเพื่อนกูรอด
และติดตามให้ เป็นกำลังใจ ขอบคุณ พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ คลิปนี้ยายต่อมก็ที่ขอฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ ไปละจ้าสวัสดีค่ะ
เฮ้ยมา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 ตรงหน้าประตูหน่อย
โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงกันจ้าพี่น้อง
มาตรงหน้าประตูหน่อยหลงหลง